โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอาร์มเมอร์เช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีเพื่อนๆนะครับถามกันเข้ามาเนาะ จากคอมเมนต์นะครับว่าเราเล่นสายฟรีแล้วชุดแต่ละชิ้นเนี่ยพลังลบเท่าไหร่นะครับแล้วก็สายฟรีเนี่ยจะมีสิทธิ์พลังลบถึง10ล้านไหมนะครับเดี๋ยววันนี้ผมลองถอดทุกชิ้นนะครับแล้วก็จะมาลองใส่ให้ดูเลยนะครับว่าไอ้สายฟรีเราเองการทบอุปกรณ์แบบเพียวๆนะแล้วก็ในส่วนของการหาปีกเนี่ยหาชุดเทวทูตนะครับแล้วก็ในส่วนของพลังลบเอครับจะถึง10ล้านหรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองใส่ให้เพื่อนดูเนาะตรงนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับก็คือการทบชุดนะครับแล้วก็การล่าชุดเทวทูตเนาะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของสร้อยแหวนนะครับ แต่พลังลบตอนนี้ต้องให้ดูก่อนเนาะว่าผมได้มาจากในส่วนของ skill ด้วยนะครับตอนนี้อยู่ที่4,300,000นะครับนี่คือ damage pure ๆที่มีเนาะที่พลังลบ pure ๆที่ผมมีณปัจจุบันเนาะ มันก็จะได้มาจากหลายๆอย่างครับที่เราได้เล่นมาเนาะเราก็จะสะสมในเรื่องของพรสวรรค์ครับแล้วก็ในส่วนของสมุด skill ครับรวมไปถึงนะครับวงใต้เท้าของผมด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีค่อนข้างที่จะหลายอย่างนะครับแล้วก็รวมไปถึง ผลไม้ด้วยเนาะแล้วก็ในส่วนของชุดเทพนะครับที่ผมยังใส่ชุดเทพอยู่เนาะไม่ได้ถอดชุดเทพออกมานะครับตรงนี้ก็จะได้พลังของชุดเทพนะครับทั้ง3ขั้น แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าชุดเทพเนี่ยเพื่อนๆสายฟรีครับถ้าลงคาริมานะต้องบอกว่าได้อย่างแน่นอนเนาะผมก็เลยใส่ชุดเทพเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าเวลาผมถอดเยอะผมขี้เกียจใส่นะตรงนี้ขอถอดอุปกรณ์ที่มันสามารถทบได้แล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของเซตนะที่บางคนอาจจะไม่ได้ใส่นะครับผมก็ถอดให้ดูเนาะแต่ว่าในส่วนของ คาริมาเองเพื่อนๆน่าจะได้กันทุกคนอย่างแน่นอน ไป เดี๋ยวผมจะไปลองใส่ให้ดูนะครับว่าพลังลบผมเองมันจะเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับสำหรับสายฟรีพี่ๆที่อยากเล่นแต่ว่าไม่มีงบเติมเนาะอะไรประมาณนั้นไป ตรงนี้นะครับก็ขึ้นมาลดแล้วประมาณ 50,000 เนาะ ตรงนี้เนาะผมต้องย้ำว่าผมทบแล้วนะเพื่อนๆก็ถ้าทบได้เหมือนผมแล้วครับก็จะได้พลังลบประมาณผมเลยนะ ณที่นี้ก็ต้องดูด้วยเนาะว่าเราใส่ออฟอะไรกันบ้างนะครับพยายามใส่ออฟสวยๆนะ ตรงนี้เขาก็จะบอกนะครับว่าเพิ่มเท่าไหร่เนาะบางคนอาจจะดูตัวเลขไม่ทันเนาะตรงนี้เขาก็บอกนะครับว่าจิ้มดูนะแต่ละชิ้นเนี่ยเขาเพิ่มมาเท่าไหร่นะคือมันไม่เท่ากันเนาะ ในส่วนของปีกจะได้เยอะกว่านะครับตรงนี้เขาบอกเลยเนาะว่าเอ้ยไอ้ส่วนเนี่ยมันคือพลังลบเลยเว้ยเพื่อนๆ คนไหนที่ยังงงอยู่เนาะว่าเฮ้ยมันเพิ่มเท่าไหร่วะอะไรประมาณเนี่ยอันนี้คือจิ้มดูได้ครับมันก็จะ บอกเราเลยนะครับว่าพลังลบแต่ละชิ้นเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆจะได้ไปตัดสินใจถูกว่าจะทบอะไรก่อนดีนะครับสำหรับชุดนะครับหรือว่าดาบหรือว่าจะเป็นในส่วนของสร้อยแหวนนะครับประดับเนาะ ไปตอนนี้เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะหา อุปกรณ์ที่มันใกล้เคียงประมาณ 20,000 นะครับ ตรงนี้ก็รู้สึกว่าใกล้เคียงนะครับเดี๋ยวลองมาดูครับว่ามันจะเพิ่มตามที่เราคิดไหม ตรงนี้ใกล้เคียงนะครับขึ้นมาประมาณ4,800,000เนาะจากเดิมเนาะ ขึ้นมาประมาณ 20,000 ประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้ก็เขาก็กำหนดมาเนาะว่าเฮ้ยจิ้มดูเนี่ยไอ้พลังรบสีเขียวๆที่มันบอกเราใช่ป่ะมันจะบอกครับว่าถ้าเราติดตั้งเนี่ยถ้าเราใส่เข้าไปนะครับว่ามันจะเพิ่มพลังได้เท่าไหร่นะครับ คือเขาเขียนมาให้เราแล้วเนาะ ตัวนี้เราก็สามารถรู้ได้เลยนะครับ ว่าพลังรบที่เราจะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่เราจิ้มดูนะฮะ ย้ำนะครับว่าสายฟรีเนาะถ้าอยากพลังรบถึง10ล้านนะครับพยายามทบอุปกรณ์เยอะๆเนาะ แค่เพียงทบอุปกรณ์นะครับ damage เราก็ เยอะแล้วนะครับ status up มา damage เยอะบอกเลยว่าเล่นได้อย่างแน่นอนเนาะสำหรับสายฟรีเนาะผมเป็นกำลังใจให้นะครับ และส่วนของพลังรบนะครับผมต้องบอกว่ามันเยอะอย่างแน่นอนนะเดี๋ยวผมไปใส่ขั้น4ให้ดูก่อนนะครับไปเดี๋ยวเราไปใส่กันทีละชิ้นเลยนะครับ เผื่อว่าสายฟรีเนี่ยเขาจะใจชื้นกันบ้างนะฮะตรงนี้นะครับยังไม่ได้ใส่ปีกนะยังไม่ติดตั้งปีกครับเรามาดูพลังรบกันก่อนเลย ตรงนี้นะครับอยู่ที่6,600,000นะครับในส่วนนี้คือเรายังไม่ได้ติดตั้งปีกเนาะเผื่อคนไหนที่เขายังไม่ได้ปีกนะครับเขาอยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าเราจะทบชุดก่อนเนี่ยกิดปีกมันหมดแล้วล่าไม่ทันจะเก็บขนนกเนาะเพื่อไปทำปีกเนาะจะได้รู้ก่อนครับว่าก่อนหน้าเนี่ยพลังรบมันจะเท่าไหร่เนาะหลังจากติดตั้งปีกนะครับตรงนี้อยู่ที่6,900,000นะครับตีเลขกลมๆประมาณ7ล้านนะครับ ตรงนี้ก็บอกว่าเนี่ยเพียงแค่ทบอุปกรณ์ขั้น4นี้โอ้โหบอกเลยว่าพุ่งทะยานมากๆเลยนะครับ ก็ตกได้อยู่ประมาณ2ล้านกว่าๆนะ2ล้านเกือบ3ล้านเลยทีเดียวนะครับแต่ในภาพที่เห็นเนี่ยประมาณ6ล้านเกือบ7ล้านอ่ะเพราะว่าผมใส่ชุดเทพด้วยนะครับทั้ง3ชุดเนาะขั้น4ขั้น5ขั้น6มันเลยดูเยอะครับ เนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นคนไหนที่ยังไม่ได้ใส่ ชุดเทพเนาะมันก็จะอยู่ประมาณ4ล้านเนาะทบขั้นแรกอะขั้น4นะตรงนี้เขาก็จะบอกเรานะครับว่าในส่วนของขั้น5เนี่ยมันได้เท่าไหร่นะก็จะได้เยอะกว่ากันนิดหน่อยเนาะประมาณนั้น แต่ขั้น5เนี่ยทบมาดีๆอ่ะบอกเลยว่า บอกกูเลยว่าแจ่มแจ่มนะครับเป็นแสนนะ ชิ้นนึงอ่ะเป็นแสนนะครับคุณผู้ชมแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าบางชิ้นเนี่ยผมมีโฟร์ไลน์ด้วยเนาะโฟร์ไลน์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะครับมันก็เลยอาจจะทำให้อุปกรณ์บางชิ้นของผมเนี่ยมันดู พลังรบเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของหินโชคก็มีส่วนนะครับที่ผมยัดอุปกรณ์ไปนะครับในส่วนเนี่ยก็คือยัดดาบขั้น5เนาะ ข้างซ้ายครับแล้วก็ในส่วนของ ขั้น6 2ข้างแล้วก็หัวนะครับมันก็ทำให้ผมเนี่ย บวกเข้าไปแล้วมันดูเยอะนะอะไรประมาณนั้น ส่วนสายฟรีเนาะก็พยายามหาเพชรเยอะๆเนาะแล้วก็ไปหาชุดที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนครับสะสมชุดเปอร์เซ็นต์ไว้เยอะๆเนาะ ก็จะได้เปอร์เซ็นต์ในการโจมตีที่ดีกว่านะครับ ไปเดี๋ยวเรามาใส่ขั้น 6 กันนะครับ ว่ามันจะเพิ่มเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวแนะนำออฟไปเกินๆก่อนเนาะว่า option ที่ผมใช้ผมใช้ของเป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนะครับ คนไหนที่อยากรู้เดี๋ยวสอบถามใต้คลิปเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะครับทำไมผมถึงใช้ออฟเปอร์เซ็นต์เนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมไปศึกษามาแล้วว่าทำไมผมต้องคิดว่าเปอร์เซ็นต์มันดีกว่าอะไรประมาณนั้น ไปตรงนี้ก็จะมาอยู่ในส่วนของ ชุดตรงนี้ก็คือเส้นทางปาฏิหาริย์เนาะอันนี้เขาก็เรียกว่าเทวทูตนะฮะก็จะเป็นเซตอีกหนึ่งชนิดนะครับที่ได้ฟรีนะครับจากกิจกรรมนะครับ ในส่วนนี้ต้องบอกนะครับว่าเราได้ฟรีนะครับจากการล่าแผนที่เนาะหรือเส้นทางปาฏิหาริย์นะครับ ตรงนี้นะครับบอกเลยว่าสายฟรีต้องใจชื้นแน่นอนนะครับตรงนี้ก็ได้ฟรีครับได้ฟรีทุกชิ้นเลยนะ แล้วก็ในส่วนของเทวทูตเองครับดีไหมผมบอกว่ามันดีนะเวลามันตายแล้วครับมันก็เกิดใหม่ครับแล้วก็บวกเลือดมาอีก 30% เนาะซึ่งเลือดเราเยอะเท่าไหร่เนาะเราก็จะได้เยอะเท่านั้นเว้ย3ล้านก็ได้300,000ประมาณนั้นโอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับตอนนี้ก็พลังรบก็บวกมา15ล้านแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ใส่ชุดทบเต็มแล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาใส่ในส่วนของเซตกันเลยนะฮะ หลังจากเราใส่เซตเฟไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาใส่เซต ไวเบเนียมนะฮะตัวนี้ก็ใส่มาแล้ว4ชิ้นนะครับผมมีเพียงแค่นี้เนาะจริงๆก็ อยากได้ทุกชิ้นแหละแต่ว่า ไม่มีงบแล้วนะครับคุณผู้ชมถ้าอยากได้ก็ให้ผมแบบเปิดแบบครบชิ้นครบเซตนี้ ต้อง sub เยอะๆแล้วนะฮะคุณผู้ชมต้อง sub เยอะๆแล้ว <laughs> ไป เอ้าน้อง อะไรครับเนี่ยคุณผู้ชมเฮ้ย เขาตีเราจริงๆอ่ะ คุณผู้ชม <laughs> เฮ้ยผมรีวิวชุดอยู่นะเว้ยน้องตัวเปิดเขาเปิดผมเอาไงดีวะ เดี๋ยวให้น้องเขาตีไปก่อนก็ได้เดี๋ยวต่อให้น้องเขาครึ่งหลอดนะน้องมาจากไหนเนี่ยโอเค ไป คนอื่นนะครับเพื่อนๆเนาะที่ เล่นเกม MU Classic นะครับที่เข้ามาใหม่เนาะก็อาจจะเล่นได้สักพักเนาะกลางๆอาจจะเริ่มท้อใช่ปะก็ผมเป็นกำลังใจให้นะครับพยายามหาชุด ทบเยอะๆเนาะเพื่อนจะเก่งเองนะแต่จังหวะนี้ขอตบน้องตัวเปิดสักนิดนึงนะครับผมกำลังทำคลิปอยู่เลยนะครับน้องมาตอนไหนไม่รู้แล้วมาใส่ผมจังหวะนี้โอ้โห my god เราลองดูนะครับว่าเนี่ยของที่ผมใส่อยู่นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะคุณผู้ชมเขาเปิดเราเนาะเรามาวัด damage กันเลยดีกว่า ว่าอัตราการติด พรสวรรค์เนี่ยมันเยอะไหมนะฮะ แล้วก็ในส่วนของพรสวรรค์เนี่ยก็สำคัญเนาะ ที่ผมทำมานะคะแล้วก็ในชุดของผมที่ใส่เองเนี่ยก็จะมีอัตราปิดชีพนะครับมี ultimate นะครับค่อนข้างที่จะเยอะจากดาบสองข้างนะครับแล้วก็ชุดบางชิ้นนะครับก็จะมีในส่วนของอัตราปิดชีพครับแล้วก็ ultimate รวมไปถึง critical ของผมมี 11% นะครับ ตอนนี้น้องตัวเปิดก็ร่วงเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่รู้เขาจะกลับมาตีผมแก้มือหรือเปล่านะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังเห็นไม่ชัดเนาะอาจอยากดูอีกไฟล์หนึ่งนะถ้าน้องเขาเดินมาอาจจะได้ตีนะครับแต่ถ้าน้องเขาไม่เดินมาอาจจะไม่ได้ตีอีกนะครับ ส่วนนี้ก็มาดูชุดของผมก่อนเลยเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่นะ ผมก็อัพทบนะตอนแรกก็ยังอัพไม่เต็มหรอกครับจริงๆอยากได้พลังรบเพิ่มครับผมก็มาดูเนี่ยของในร้านค้าประมาณเนี่ยผมก็ซื้อสะสมครับเท่าที่เพชรผมมีนะในแต่ละวันนะครับก็พยายามทบไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบเนาะสำหรับคนไหนที่เป็นสายฟรีเนาะ ผมก็แรกๆก็เป็นประมาณนั้นแหละครับก็ค่อยๆทบไปทีละนิดทีละหน่อยครับ ไปตีเหนือชั้นครับแล้วก็ของที่ drop มาถ้าไม่ตรงสายเราก็ขายเอาเงินมาซื้อสร้อยแหวนประมาณนี้นะครับ ผมก็ทบไปเรื่อยๆครับจริงๆก็อยากทบเป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนะแต่ว่าบางครั้งผมทำของช้าเกินไปก็ ต้องจำใจเอาคูณเข้ามาใส่ฮะ คุณผู้ชมตัดมาดูน้องกันดีกว่านะครับขณะที่ผมรีวิวอยู่น้องก็สับผมไม่ยั้งเลยนะครับตอนนี้หลอดเหลืองหมดแล้วโอเค ไป ผมว่าต้องเอาคืนและผมว่าจะอธิบายสักหน่อยนะ น้องนี่สับเราไม่ยั้งเลยเดี๋ยวปล่อยน้องสับไปครับมันไม่ตายหรอกผมคิดว่ามันไม่ตายหรอก แล้วก็แหวนนี่นะเขาก็จะบอกนะครับว่าราคาประมาณเท่าไหร่เนาะในส่วนของขั้น4ขั้น5ขั้น6ประมาณเนี้ยครับก็คือราคามันก็จะแตกต่างกันไปเนาะแล้วแต่ว่าในส่วนของ option อ่ะเหมือนกันนะก็คือ เพิ่ม damage เหนือชั้น 10% อะไรประมาณนั้นนะครับต้านทาน damage เหนือชั้น 10% นะถ้าผมจำไม่ผิดก็จะประมาณนี้ เนี่ยเขาจะเป็นเกี่ยวข้องกับเหนือชั้นซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ในส่วนของอนาคตเนาะเราอะเล่นอะไรดีนะครับถ้าถามผมนะผมจะแนะนำเป็นอันดับหนึ่งนะคือปิดชีพครับ2คือ critical 3นะครับคือ ultimate ใครได้ปิดชีพนี่คือว่าดีมากๆเลยนะเพราะว่าชุดการปิดชีพเนี่ยยังไม่มีฮะ ชุดการ critical ยังไม่มีฮะชุดการ ultimate เริ่มจะมีฮะจากปีขั้น5นี่ก็การ ultimate ได้แล้วนะครับคุณผู้ชม ไปจังหวะนี้ลอง fight กับน้องกันดูนะครับผมรู้สึกว่าผมรีวิวไม่ไหวแล้วจังหวะนี้น้องเปิดเรายาวจะจัดเลยนะครับตอนนี้หลอดเหลืองเราแทบไม่มีเลยนะ ไม่รู้ว่าน้องนี่หิวมาแต่ไหนนะครับจังหวะนี้ก็อาจจะต้องจัดกันหน่อยสักครั้งหนึ่งนะครับ ไปตบล่วงครั้งแรกไม่พอน้องกลับมาอย่างนี้ เหมือนจะให้เรา test damage ยังไงไม่รู้นะครับรีวิวไม่พอนะมา test damage ให้ดูนะฮะจังหวะนี้ก็สับไปรัวๆฮะ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเวลาที่วงเขียวเราติดเนี่ยเราจะตีแรงขึ้นนะครับ 50% skill นะฮะ บอกเลยว่าอัตราการติด ultimate ของผมเนี่ยมันจะรัวๆนะฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่ามีรัวๆนะครับแล้วก็พ่วงคิมานะ พ่วงคิมา 11% นะครับก็จะมีคิออกบ้างนะครับแต่ว่า ultimate อันดับหนึ่งเลยเนาะแล้วในส่วนปิดชีพนะครับก็จะประมาณพักหนึ่งอ่ะถึงจะเห็นนะของปิดชีพผมอ่ะเพราะว่าผมอัพมาไม่ค่อยเยอะนะแต่ในอนาคตเนี่ยถ้าได้พรสวรรค์เพิ่มนะครับแน่นอนครับผมเอาจุสองแล้วก็ปิดชีพอย่างแน่นอนเลยนะฮะบอกเลยว่ายังไม่มีชุดกันปิดชีพนะครับไปเรียบร้อยครับตัวเปิดล่วงไปอีกหนึ่งนี่ฮะ มาซ้ำกันให้ตายไปเลยดีกว่ามาเดี๋ยวผมต่อให้นอนเลยเลือดแค่นี้แหละผมให้ซ้ำให้ตายเลยไหนๆก็ได้ไฟแล้วนะมันรู้สึกแบบใจชื้นมากๆคุณผู้ชมเวลาเราได้ฆ่าใครในเกมถูกป่ะ มันรู้สึกได้ปลดปล่อยใช่ป่ะ มันรู้สึกแบบบางคนเขาบอกว่าอะไรนะมันคุ้มกับค่าเงินที่เติมไปใช่ไหมคุณผู้ชมเราคอมเมนต์ผมหน่อยดิคำเนี้ยมันคุ้มกับเงินที่เติมไปใช่ไหมคุณผู้ชมฮะ มันคุ้มกับค่าเงินที่เติมไปใช่ไหมสำหรับคนที่ชอบไล่ฆ่าคนอื่นลองมาเม้นหน่อยครับที่ดูนะลองมาคอมเมนต์หน่อยครับ มันคุ้มกับเงินใช่ไหมมันรู้สึกแบบสะใจรู้สึกแบบพอใจรู้สึกแบบอิ่มเอมถูกไหม การได้ฆ่าใครสักคนใช่ไหมหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นแบบเฮ้ยรู้สึก เมตตาอะไรประมาณนี้ป่ะเฮ้ยแต่เขาไม่เปิดเราแล้วก็ไม่เปิดเขาอารมณ์แบบทั้งวันนี่วันๆนี่คือทำกิจอย่างเดียวไม่ทำอะไรแบบเฮ้ยรู้สึกแบบธรรมะธรรมโมอะไรประมาณนี้ป่ะหรือว่าส่วนใหญ่นี่คือแบบโอ้โหเห็นใครไม่พอใจนี่เราเปิดเลยอะไรประมาณนั้นนะเพื่อนๆไลฟ์สไตล์แบบไหนลองพิมพ์มาหน่อยนะฮะ สำหรับผมเองเนาะแต่ก่อนนี่ประมาณว่าผมจะต้องไปจิ้มดูก่อนเลยว่าที่พลังลบไหวไหมอะไรประมาณนั้น แรกๆนะจิ้มดูก่อนเอาความชัวร์เว้ย <laughs> พอหลังๆมาก็ไม่ค่อยได้ตีใครหรอกผมอะแต่เขาไม่เปิดก่อน ผมนี่เป็นสายเลยแบบสวนกลับอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าไม่ได้เปิดอะไรหรอกคือสวนกลับ ไปรีวิวชุดเสร็จแล้วยังไม่พอนะน้องยังไม่พอนะ <laughs> น้องยังไม่พอไปตรงนี้ก็เลือดใกล้หมดแล้วเนาะที่ผม ชี้ให้เพื่อนได้ดูนะฮะก็รู้สึกถามว่าปิ่มไหมตรงเนี้ยยังไม่ปิ่มนะก็คือกับครึ่งหลอดผมเหลือประมาณ40 เปอร์ ถามว่าไหวไหมกับวิสาดไหวนะ คือเมย์เราเองอ่ะเป็นตัวถ้าจำตอนที่เราเลือกฮีโร่มาตอนแรกเนาะที่เราสมัครอ่ะมันเป็นตัว balance แล้วในส่วนของเมย์ครับมันทำได้หลากหลายเลยนะในส่วนของการเก็บ EXP ครับแล้วก็ในส่วนของการโจมตี แล้วก็ในส่วนของปัญญาเขาก็โอเคนะคือเขาเป็นตัวที่ balance นะฮะ เขาทำได้ทุกอย่างนะครับการทำ damage นะครับการเก็บเลเวลนะครับแล้วรวมไปถึงการอยู่รอดอะไรต่างๆเนาะเขาทำได้ดีกว่าวิสาอย่างแน่นอนนะครับเพราะวิสาเนี่ยเก็บเลเวลเก่งนะแต่ว่า ไฟไม่เก่งครับแล้วในส่วนของ ลงดันต่างๆนะผมบอกว่าเขาค่อนข้างที่จะแย่จัดๆนะแต่ในส่วนของการเก็บ เลเวลอะครับบอกเลยว่าต้องยกให้เขานะฮะ แต่ว่าถ้าไฟเนี่ยผมปวดหัวมันอยู่ทุกวันนี้นะ Knight อะผมจะแก้มันยังไงวะ ประมาณนั้นแต่ในสิ่งที่ผมคิดแก้ Knight นะในส่วนของตัวของผมอะผมคิดว่าถ้าผมมีเฟย์อะแล้วก็ในส่วนของหลบหลีกที่เยอะๆอะที่มี passive หลบหลีกหรือล้างใบได้อะบอกเลยว่าถ้ามีชุดล้างใบนะผมบอกผมตบ Knight แหลกอะบอกเลย นะ ถ้ามีชุดล้างใบนะถ้าไม่ติดใบอะคือแบบขณะที่โดนมันใบนี่ยืนเป็นกระสอบทรายให้มันตีเว้ย คือ cooldown เต็มประมาณ2วิอะคือเขาตีเรา5ครั้งมา5ฮิตอะโอ้โหบอกเลยว่าเราแม่ cooldown 2วิเว้ยแล้วมันก็ยืนตีเราเป็นกระสอบทรายโอ้โหขณะที่ผม <laughs> คุยกับคุณผู้ชมผมลืมกดตีเฮ้ยทำไมมันหยุดตีเองใช่ปะเพื่อนๆเปลี่ยนปะเวลาผมกดดาบไอ้แท็กใช่ไหมแล้วครั้งเนี้ยมันก็ชอบหยุดตีเองประมาณนั้นแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องเขาตีไปนะผมพอแล้วไม่ทำมาทำโมนะผมไม่เอาอะไรแล้ว วันนี้ก็ได้มารีวิวให้สายฟรีเนาะให้เพื่อนๆนะครับที่อยากเล่น MU Classic นะครับแล้วรู้สึกแบบท้อเนาะอยากได้พลังลบเยอะๆนะครับนี่นะผมก็อัพประมาณนี้นะครับคนไหนที่ อยากได้ในส่วนของพลังลบในส่วนของ damage เนาะเนี่ยผมก็จะได้ในส่วน PVP นะครับ 40% เนาะที่ผมได้จากเทวทูตมานะครับ รวมไปถึงนะครับการลด damage นะครับ 66% เนาะเพิ่ม damage ด้วยนะอะไรประมาณนั้น นี่ก็จะเป็น option ของผมที่ผมทำเนาะรวมไปถึงนะครับเหนือชั้น damage นะครับก็อยู่ที่ 134% นะครับบอกเลยครับว่าตีหน้าสั่นจัดๆเลยเนาะสำหรับคนไหนที่อยากเซตมันผมนะครับก็เซตได้ครับ STR ประมาณ 4,000 ครับ SGI นะครับ 2,000 นะครับรวมไปถึง INT นะครับ 3 ตอนแรกผมอัพไป 3290 ก่อนนะถ้ามันเหลือนะครับก็ให้มันลง INT เยอะๆนะครับผมต้องบอกว่า mage อะ STR ต้องน้อยกว่า INT นะครับเพราะว่า INT เนี่ยมันคือ damage ของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้เนาะคนไหนที่อยากทราบอะไรเพิ่มคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ